ยกินบราวนี่กับหมูหยองไหมคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอร่อยเลยคือสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ นี่ เป็นขนมบราวนี่ของคุณแม่ค่ะทุกคน นี่ คือเมื่อกี้เราไปอบใหม่ๆนะคะ คุณแม่ทำไว้ในตู้เย็นเผื่อแบบอยากกินขนมใช่ไหมคะ เป็นบราวนี่ แล้วก็เวลากินก็ไปเวฟสักแป๊บหนึ่งสักห้านาทีอะค่ะทุกคน มันก็จะหอมกลุ่นแบบนี้ อืม อันนี้คือเราแบบแงะแงะแงะเมื่อกี้นิดนึงก็เลยแบบดูแบบ เละๆนิดหน่อย นี่เราก็จะมาลองแต่งจานนะคะ คือเราเป็นคนพบว่าบราวนี่กินกับหมูหยองอร่อย <laughs> เราเคย เคยกินบราวนี่กับหมูหยองไหมคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอร่อยแต่คือ คือเรามีเมนูไอไอศครีมกะทิใส่กับหมูหยอง ปรากฏมันอร่อยใช่ไหมคะ มันจะแบบนัวๆมันหวานเค็มๆ และอันนี้เราจะลองเอาตัวแบบบราวนี่ผสมกับตัวของหมูหยอง แล้วก็ไอศครีมกะทิสดของเราค่ะ คือเราลองแล้วแหละ แต่ว่าตอนก่อนแบบไม่ได้อัดคลิปใช่ไหมคะ รอบนี้จะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูว่ารสชาติความนัวมันเป็นยังไง อืม ดูกัน อืม อร่อยอ่ะทุกคน พอมันไปอบแล้วมันจะกรอบอ่ะ อืม วันนี้เราก็เลือกจานเป็นอันนี้ เราก็จะเอามาแต่งใส่กับตัวของบราวนี่ของเรา เดี๋ยวขอแงะก่อน เราเราไม่ใช้แบบถุงมือนะคะ เพราะว่าเราทำกินเอง ปึ๊บ นี่ วางไว้ก่อน นี่บองบราวนี่ มีอัลมอนด์ข้างบนด้วย เห็นอยากกินแล้ว แบบขอบขอบอะทุกคน เราชอบกินมากเลยอะมันมันรู้สึกว่ามันกรอบอะนี่นี่ พอมันแงะออกมาใช่ปะมันจะเป็นแผ่นๆอะ อืม อร่อย โอเคค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวไปเอาตัวหนอไอศครีมกะทิมาก่อนนะคะ อาวุธมาแล้ว เดี๋ยวไปตักไอศครีมก่อนนะคะ นี่ได้มาแล้วหนึ่งสกรูป นี่ไง น้องไอศครีมกะทินะคะ วิวิน้อง ใส่น้องเหมียวตรงนี้ได้ด้วย <laughs> น่ารัก นี่ แล้วจะโปะลงไปอย่างนี้ ชู ปุ๊บ โอ้ น่ากินไหม แล้วก็จะเอาหมูหยองนะคะ มาโรยใส่ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะเอาน้องหมูหยองนะคะ น้องหยอง นี่เห็นไหมน่ากินไหม <laughs> แบบว่าคือเรากินเพียวๆไม่ค่อยได้ เพราะว่ารู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ชอบกินหวานมากเกิน ไปอะไรเงี้ย แล้วมันแบบกำลังแบบ นัวๆดี ถ้ามันกินกับไอศครีมหรืออย่างอื่นนะคะทุกคน นี่คุณพูนเลย แล้วก็เอาโปะลงไปเลย โอ้ ฟรึบ เห็นนะโรยแบบแบบจัดแต่งให้มันลงมาข้างล่างสักหน่อยนะโรยแบบ ไหลๆไหลๆนี่ เนี่ยทุกคน มันดูน่ากินไหมเนี่ย น่ากินนะสำหรับเราอะเราว่าอร่อย อร่อยเดี๋ยวเราไปชิมกัน นี่เราก็จะกินน้องตัวนี้คู่ไปด้วยกันค่ะทุกคน เป็นน้องมานี่รส original นะคะ เปิดเลย โอ้ เป็นไง ความซูซ่านี้ ไม่มีที่ไหนแน่นอน เป็นไง รสลงมาแล้ว <laughs> ฟูแบบตามสูตรรส original ของเรานี่น้องตัวนี้เลย มันจะค่อยๆลงมา ถ้าเปิดพัดลมนะคะ มันก็เลยแบบ ไม่สู้แรงลมเท่าไหร่นะคะ ฟองมันจะนุ่มละมุนมาก อู้หู อืม อืม มันจะแบบมันหวานตามสูตรหวานน้อยนะทุกคนหวานน้อยอยู่แหละ มันก็จะมีความแบบฟูฟองนุ่มเลย เปิดปุ๊บ อ่าเทต่อได้อีกนะ ว้าว ฟูเลย นี่ ชิมน้อนหน่อย อืม อืม คือแบบ มันจะเป็นรสที่มีความแบบกาแฟดำมาทุกคน กาแฟดำ อันนี้คือกินตอนเช้านะคะ คู่กับขนมก็อร่อยนะ อืม อืม ยัมมี่ยัมมี่ และมาอุ๊ย ละลายนิดหน่อย <laughs> หมดจะเทกาแฟ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ตัวน้ำตัวนี้ก็จะเป็น ไอศครีม คือตอนนี้เราไม่ได้เปิดแอร์เนาะ มันก็เลยแบบอากาศร้อน มันเลยละลายง่ายหน่อยอ่ะ อืม อืม อร่อย เป็นไอศครีมหมูหยอง อืม ทำง่ายมากทุกคน ถ้าแบบทุกคนอยากลองกินใช่ไหม ก็ลองไปซื้อไอศครีมวานิลาหรือไอศครีมไอศครีมที่เป็นกะทิอ่ะ มาใส่กับหมูหยองอ่ะ ปกติมันต้องกินกับข้าวเหนียวมากินกับไอศครีม อืม ต่อไป นี่คือเค้กของคุณแม่เรา หั่นออกมา ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นบราวนี่เนาะที่เราบอกไป นี่ดูข้างใน อ่ะ เป็นเนื้อแบบ อ่าเขาเรียกว่าเนื้อเขาเรียกว่าเนื้ออะไรอ่ะ มันจะแบบมีความดึบหนับๆอ่ะ แล้วมีความกรอบของอัลมอนด์ด้วย เห็นไหมเห็นปะ นี่ แล้วเราจะมากินกันเลย จกเข้าไปข้างในเลย เต็มเต็มคำแล้วก็ปาดไอศครีมมาด้วย อืม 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 ที่สุดทุกคน ใครชอบกินแบบเข้มๆอ่ะ ทุกคนต้องลองเอาบราวนี่มากินกับไอศครีม บราวนี่แม่เราอะต้องต้องเป็นบราวนี่แม่เราเลยนะ <laughs> อะอยากอยาก อืม อร่อยอ่ะ อันนี้คือแบบคุณแม่เราฝึกทำขนมอยู่อะทุกคน แล้วก็แบบมาเทสชิมให้คุณแม่ เพื่ออร่อย อืม อืม ไม่จริงจังนะไม่ใช่ชิมมันนี่เขาเรียกว่ากินแล้วนะคะทุกคน อืม มันจะมีความเข้มๆหวานมัน แล้วก็มันจะมีความแบบเค็มๆของหมูหยองอ่ะ มันก็เลยแบบเป็นรสชาติที่แบบผสมผสานกันลงตัวมาก อืม อร่อย มันต้องออกไปไหนแล้ว แบบคุณแม่แบบไม่ต้องให้ออกไปไหนแล้ว ให้แบบ กินขนมอยู่บ้าน กินข้าวอยู่บ้านนี่แหละ จริง นี่ เทหมดเลยเนาะ อืม มันคือดีมาก แล้วก็กินคู่กับ อันนี้ มันจะเป็นฟีลลิ่งที่แบบ อันนี้ อันนี้เออ ใช่ที่เราเคยค้นพบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเรากินแบบ พวกอาหารที่มันเลี่ยนๆอ่ะ มันหวานใช่ปะ อันเนี้ยแก้เลี่ยนได้นะ กินแล้วมันไม่ค่อยเลี่ยนอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ว่าเลี่ยน มันเรียกว่า มันช่วยแก้เลี่ยนได้อ่ะ เหมือนเรากินไวน์อ่ะ อืม โอเค ถือว่าขนมคุณแม่อร่อยมาก อันนี้ก็คือทำไว้ หุ้ยทำไว้นานแล้วเหมือนกันนะที่สองทีแล้วอะแล้วเก็บไว้ตู้เย็นใช่ปะแล้วก็รู้สึกแบบว่า เออ มันไม่อยากขนมมากเลยอยากกินขนมมาก ก็เลยแบบเอาของบราวนี่ของคุณแม่ที่แช่แช่เย็นไว้ใช่ปะ พอแช่เย็นไว้ปุ๊บเราเอามาเวฟ มันกลายเป็นว่ามันมันหนึบแล้วมันกรอบอร่อยมากทุกคน เก็บได้นานมาก ขนมบราวนี่เป็นขนมที่เก็บได้นานมาก แล้วก็อร่อยมาก อืม ค่ะทุกคน บ๊ายบาย